สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาแนะนำการปรับอุณหภูมิตู้เย็น สอง ประตูของยี่ห้อ SAMSUNG ครับ โต๊ะปรับก็จะมีอยู่ สองหม่องครับ หม่องแรกก็สิอยู่ช่องแช่เย็นด้านล่างจะเป็นโต๊ะปรับอุณหภูมิครับ หม่องปรับที่สองก็สิอยู่ช่องแช่แข็งด้านบน จะเป็นโต๊ะปรับเลื่อนควบคุมลมเย็นที่จะปล่อยลงมาสู่ช่องแช่เย็นด้านล่างครับ วิธีปรับเฮาก็เลื่อนไปทางซ้ายมือสุดเลยครับ ตอนนี้โต๊ะปรับมันก็สิอยู่ตรงกลางนะครับ ช่องลมก็จะเปิดอยู่แค่ครึ่งหนึ่ง ลมเย็นก็จะลงมาสู่ช่องด้านล่างบ่ได้เต็มที่ปานใด เฮ็ดให้ความเย็นของช่องแช่เย็นด้านล่างนี่บ่เย็นแรงครับ เย็นพอใช้ได้ ถ้าเราเปิดประตูดู๋ๆก็แทบจะบ่เย็นเลยครับ เราต้องเลื่อนไปทางซ้ายมือให้สุดเลยครับ ก็จะเฮ็ดให้ช่องลมเปิดออกกว้างที่สุด ลมเย็นก็จะลงมาสู่ช่องแช่เย็นด้านล่างได้เต็มที่ ตู้เย็นของเราก็จะเย็นรวดเร็วทันใจ ถ้าเราเลื่อนไปทางขวาช่องลมก็จะแคบลงแคบลงเรื่อยๆ ถ้าเลื่อนไปขวาสุดเลย ช่องลมก็สิเหลือรูอยู่ส่ำนิ้วก้อยนี่ล่ะครับ ก็จะเฮ็ดให้ช่องแช่เย็นด้านล่างบ่มีความเย็นเลยครับ บัดทีนี้เรามาเบิ่งด้านล่างกันครับ มันจะเป็นการปรับอุณหภูมิ ตอนนี้มันก็ปรับอยู่ที่เบอร์สี่นะครับ อุณหภูมิของช่องแช่เย็นด้านล่างก็สิอยู่ประมาณ สามถึงห้า องศา ความเย็นก็สิเย็นแค่พอใช้ได้ครับ จะบ่เย็นแรงปานใด ให้หมุนลูกบิดไปที่เบอร์ห้า อุณหภูมิของช่องแช่เย็นด้านล่างก็สิอยู่ที่ สองถึงสี่ องศาครับ ถ้าอยากได้ความเย็นที่เย็นที่สุด เราก็หมุนลูกบิดไปที่เบอร์หกเลยครับ อุณหภูมิของช่องแช่เย็นด้านล่างก็สิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา สามารถเย็นรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ที่สำคัญก็อย่าไปเปิดประตูบ่อย และก็อย่าเปิดโดนครับ อุณหภูมิของห้องที่ตั้งตู้เย็นอยู่ก็บ่ควรเกิน สามสิบห้า องศาขึ้นไปครับ สิ่งเหล่านี้สิเฮ็ดให้ตู้เย็นทำงานหนักและก็บ่ค่อยเย็นได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ